สวัสดีครับสมาชิก วันนี้มากับซีนนี้นะครับ ก็เดี๋ยว จะกระชับนิดนึงนะครับ ก็คือจะมาแต่ทีเด็ดนะครับ ก็คือ วันนี้เวลาน้อยนิดนึงครับ ผมจะพาทำตัวกระเบื้องนะครับทำยังไงนะครับ ให้สมจริงนะครับ แบบนี้นะครับ กระเบื้อง เราสามารถใช้กระเบื้องตัวไหนก็ได้นะครับ ครับ มาดูนะครับทำยังไงให้สมจริงนะครับ โอเคครับ เริ่มเลย วิธีการนะครับ วิธีการคือผมจะทำ เป็นกรุ๊ปนะครับ เป็นกรุ๊ปแล้วก็เป็น กระเบื้องชนิดไหนก็ได้ครับ ผมจะยกตัวอย่างของ กระเบื้องเกนิโตของไทย วัสดุนะครับ ที่ อาจารย์ป้อมนะครับ มาสเก็ตอัพนะครับ ได้แจกไว้นะครับ ผมจะพาทำนะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ เข้าไปในกลุ่ม ตัวนี้ไฟล์นี้ผมจะแจก ในคลิปเลยนะครับ โอเคครับ ผมจะทำเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วผมจะได้กระเบื้องตัวไหนนะครับ ผมจะลองดูนะครับ สักเบอร์หนึ่งนะครับ เป็นลายนี้ก็ได้นะครับ ดูระเกตนะครับ เทเข้าไปครับ นะฮะ ปัญหาของมันก็คือถ้าเราจัดการไม่เป็นทำไม่เป็นนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ วิธีการคือ ให้คลิกขวานะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปจนถึงพื้นผิวนะครับ คลิกขวาครับ make unit texture นะครับ พอ make เสร็จแล้วนะครับ คลิกขวาอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปที่ texture ครับ position นะครับ ปรับนะครับ ให้รอยต่ออยู่ด้านนอกของ แล้วก็ ในแนวที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้ว คลิกขวาด้านนอกครับ ลองไปดูนะครับ ประมาณนี้ แล้วมาคลิกเข้าไปครับ คลิกครอบทั้งหมดนะครับ ที่ผมทำคือมันจะเป็นลักษณะเหมือนเรายาแนวนะครับคือ จริงๆนะครับ แล้วก็เว้นระยะห่างของกระเบื้องนะครับ เพื่อความสมจริงนะครับ ลองไปดูกันนะครับ ตรงส่วนนี้ผมจะ Copy ไปก่อน Move นะครับ Control นะครับ Copy ไปเพื่อจะ ไปสร้างใหม่นะครับ คลิกขวาครอบนะครับ คลิกขวาเสร็จแล้ว Combine Texture นะครับ กด Yes นะครับ มันจะได้ Texture ใหม่ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วไปดูนะครับ ผมจะเทสีนะครับ ใช้ extension Fredo นะครับ ใช้ประจำนะครับ ไปดูนะครับ ไปดูชิ้นงาน ไปดูความสวยงามนะครับ นะฮะ texture จะเป็นสีที่เราต้องการเลยนะครับ ทำให้ดูอีกรอบนะครับ เพื่อความเข้าใจที่ ง่ายนะครับ delete ไปก่อนนะครับ เลือกกระเบื้อง ใหม่นะครับ ผมจะเลือกส่วนที่มันไม่มีลายนะครับ จะได้ง่าย โอ้มีแต่ สวยๆนะฮะเนี่ย เอาสักอันหนึ่ง สีดำนี่ครับ เสร็จแล้วดับเบิลคลิกเข้าไปครับ เทสีครับ ลองดูฮะ Move Control นะครับ ผมขี้เกียจทำใหม่นะครับ ผมเลยใช้วิธีการนี้นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปครับ คลิกขวาครอบนะครับ เสร็จแล้ว ก็ Combine Texture นะครับ กด Yes มันก็จะปรับให้เรานะครับ แต่ถ้ามันมีรอยต่อมันจะยากนิดนึงนะครับ ทำตามผมก็คือ Make Unit นะครับ ใช้ปากกาดูดนะครับ เทสีเหมือนเดิมนะครับ ไปดูนะครับว่ามันสวยแค่ไหนนะครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้ตั้งค่าเลยนะครับ ผมจะตั้งค่านะครับ ไปที่ Enscape Material นะครับ บัมนะครับ บัมจากโปรแกรมเลยนะครับ ไม่ต้องใช้เยอะเพราะว่ามันเป็น กระเบื้องที่มีรอยต่อ นะครับ ผิวก็จะเป็นผิวมัน แล้วก็ลด sluggish ลงนะครับ ให้ต่ำกว่า 40 นะครับ ลองดูนะครับ ผมมองมันยืนดูจริงๆนะครับ ผมจะลองเรนเดอร์ให้ดูนะฮะ เพื่อจะดูงาน นี่คือ เทคนิคของผมนะครับแล้วก็ ถ้าพูดง่ายๆก็คือทีเด็ดนะครับของผมนะครับ วิธีการทำให้กระเบื้องนะครับ สมจริงนะครับ มันก็จะ ต้องมียาแนวนะครับมีระยะห่างนะครับ บาง texture มันจะไม่มีมาให้นะครับเราทำเองได้นะครับ ไปดูงานนะครับ เป็นไงฮะ ดูในคอมมันจะสมจริงมากๆนะครับ ทบทวนอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ไฟล์นี้ก็จะแจกไปนะครับ ถามว่า ทำใหม่ได้ไหมทำแบบ ของตัวเองหมายถึงว่าก็ทำได้นะครับแต่ว่าที่ผมทำคือผมจะไล่เฉดสีคอยดูนะครับ ผมจะซูมให้ดู นะฮะ ยาแนวผมจะไม่เป็นสีเดียวโล้นๆนะครับ จะเป็นเฉดสีนะครับผมทำขึ้นมาเพื่อให้สมาชิกใช้งานได้สะดวกนะครับ ลองดูเอาสีโทนสีดำนิดหนึ่งครับ ข้อสำคัญนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ เทนะครับเพราะมันจะมีขอบ ที่เป็นยาแนวนะครับ ลองดูนะครับ ตัวนี้ลบทิ้งไปเลยครับเอาใหม่ move ผมจัดเป็นกรุ๊ปเพื่อง่ายๆสะดวกในการทำงานนะครับ พอเวลาเราดับเบิลคลิกเข้าไปในกรุ๊ปนะครับมันจะไปยุ่งกับตัวอื่นเลยนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับคลิกครอบครับคลิกขวาเสร็จแล้ว combine นะครับ เยอะ มันก็จะจัด ผมยกเคสตัวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมีรอยต่อซึ่งไม่ตรงนะครับรอยต่อ วิธีการทำยังไงวิธีการก็คือ ให้คลิกขวา เสร็จแล้วกด make unit texture นะครับ พอ make unit เสร็จปุ๊บกด texture position นะครับปรับนะครับ เลื่อนนะครับ นะครับ พอได้ตำแหน่งที่ต้องการก็ ออกนะครับแต่แล้วมาคลิกเข้าไปใหม่คลิกครอบให้หมดนะครับคลิกขวานะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะยังไม่ครบ เดี๋ยวนะครับ อ๋อ มัน combine เรียบร้อยแล้ว มันจะไม่ได้ ไม่เป็นไร เอาใหม่นะครับ ลบทิ้งนะครับ Move Control นะครับ เมื่อกี้มัน combine แล้วนะครับ ผมไม่ได้ย้อน ลืมไปนะครับ แล้วมันคลิกครับ คลิกขวาครับ Make Unit นะครับ เสร็จแล้วปรับนะครับ Texture Position นะครับ เพื่อให้เส้นขอบมันออกจาก มันก็แล้วแต่เราชอบนะครับ บางทีเราก็ชอบอยากให้มีเส้นขอบของตัว texture เดิมบ้างก็ได้นะครับ คลิกขวานะครับ คลิกขวา แล้วก็ combine texture นะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วปากกาดูดนะครับ ต่อไปผมก็จะ ดูนะครับ เท ไปดูนะครับ นี่ยังไม่ตั้งค่านะครับ นะครับ จะเห็นความสมจริงนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ถ้าสมมุติมันเป็น ยาแนวมันเป็นสีนี้ใช่ไหมฮะ เราต้องการให้มันเป็นสีเข้มขึ้น ขอดูนะครับ Delete นะครับ Move Control นะครับ M Control ง่ายๆนะครับ ใช้ปากกาดูดจิ้มที่ texture ของผมนะครับ นะฮะมันจะขึ้นตัว texture เดิมนะครับ ผมทำเป็น make unit ก็ได้นะครับ ดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะไปด้วยไหม นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมทำเป็น texture ใหม่ให้นะครับตอนส่งไฟล์นะครับ ลองดูนะครับ มาดูชิ้นงานนะครับ มันก็จะเป็นลายที่เราทำนะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ได้ปรับนะครับ ดูนะครับ พอผมปรับ ผมก็จะบัม จากโปรแกรมเลย นะครับ เสร็จแล้วก็ลดลักเนตลงเพื่อให้มันเป็นผิวมันแค่นั้นเองครับ อันนี้ก็สมจริงแล้วนะครับ ถ้าบัมเยอะในตัวลายของมันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ เราจะเห็นริ้วรอยของลายนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันเป็นทีเด็ดของการทำกระเบื้องนะครับ ให้สมจริงนะครับ มีรอยต่อจริงๆนะครับ ดูสมจริงนะครับ ตัวลายกระเบื้องเดี๋ยวผมทำเป็น texture แยกให้นะครับ ก็คือในไฟล์นี้แหละ ก็สมาชิกก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ